สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถที่ร้านก็มีให้เลือกชมเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดำสองเพลา รถล่องเพลาเดียว กระบะพื้นเรียบ รถเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าว ขึ้นรถแมคโคร เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อ ดัมหกล้อบรรทุกนะครับ มีให้เลือกชมนะครับสำหรับท่านที่สนใจ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090 858 8220 093 325 8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ท่านที่สนใจรถคันไหนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 090 858 8220 นะครับสำหรับท่านที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม รูปภาพเพิ่มเติม คลิปวิดีโอสตาร์ทเครื่องนะครับ เรามีทีมงานจัดส่งให้ จัดส่งรายละเอียดให้ครบนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 090 858 8220 093 325 8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ หรือจะเข้าชมรถในช่องทาง ของเต็นท์ณรงค์นะครับ ได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ทางเพจ Facebook นะครับณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ ฝากพี่น้อง FC พี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม